ทำทะละลำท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 ำต้อนรับพี่เมง
มาแล้วตัวจริง
มาแล้วตัวจริง
เมงบ้าลาดมาแล้ว
เฮ้ย
หายหน้าไปนาน
<laughs> เอาสักมุกไหม โอ้โหมาแล้วค่ะพี่เม่ง หลายคนถามว่าสุขภาพเป็นอย่างไรก็อย่างที่เห็นเนี่ย
ไม่สบาย
หุ่นดีขึ้นเยอะเลยยังกับหนุ่มอายุ28 29
โอ้โหตอนนั้นผอมแย่เลย
อันนี้อ้วนขึ้นแล้วใช่ไหม
อ้วนแล้วแต่ว่ายังไม่เหมือนเดิม
อ๋อ เดี๋ยวพามาดูงานก่อสร้างด้วยนะคะของสองช่าง
ช่างลาน
แบบ
ช่างกร
โอ้โห
ช่างกรชอบใส่ขี้วัว
โอ้โห ช่างพรใส่ขี้วัวอย่างเดียว
เอาปากไปใกล้สิ
<laughs>
เมง เมงเอ้ยเอาปากมาหาเราสิ
เขาเป็นเพื่อนกัน <laughs>
ครับเขาต้องมาจับระดับจาก ทิ้งดิ่งไอเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ทิ้งดิ่ง
ดิ่งคืออะไรช่างอธิบายหน่อยดิ่งคืออะไร
ลูกดิ่งอะเหรอ
ดิ่งให้มันเที่ยงตรงไง
ดิ่งให้มันเที่ยง
ให้มันตรงเสาตรง
เขาจะมีดิ่งแล้วก็จับระดับเพื่อให้มันตรงกัน
อ๋อ โอ้งานช่างเราไม่อยากรู้หรอกเราอยากเห็นตอนเสร็จแล้วอะ
นะฮะ
เสร็จแล้วถึงรู้
เอาพวกเรานั่งก่อนพี่เหม่งนั่งก่อนนั่งก่อน
นะท่านประธานอยากเห็นตอนเสร็จเนาะ
ครับผม
เนี่ยดูวิวสิสวยมากเลยพ่อ เราเห็นเราอยู่สูงแล้วเรามองเห็นปลา
อ๋อ เราก็ว่าทำไมเสามันเอียง
โอ้เห็นด้ามข้อเหลาแล้วไว้
ดูสิ
โอ้มันตื่นมาไม่เลย
เอาไปหิ้งพระนะ
แล้วให้พี่เหม่งช่วยยกไหมล่ะมีอะไรให้ช่วยยก
ฮะ
อะไร
ตอนนี้พี่เหม่งเพิ่งจะหายป่วย
แกง
โอ้ยกได้
ยกได้
ยกเบาๆ เกี่ยวหญ้าได้ตุ่มตุ่มแล้ว
โอ้ เอาเหรอเกี่ยวหญ้าได้แล้ว
เอาวัวมาเลี้ยงมา3 ตัวแล้ว
หายแล้วพี่เหม่ง
ฮะ
หายแล้วหล่อเลยหน้าเด็ก หน้าเด็กอ่ะ
เด็กประเก่านะ
ไม่ได้ออกแดดเลยเหรอ
เพราะนอนสบาย
นอนอย่างเดียวเลย
ออกแดดมั่ง ผมสักหน่อย
เนี่ย
<laughs> มาวันนี้แล้ว
เอาแล้วโดนแล้วหนึ่งดอก ไม่ผมไม่ดำเหมือนพี่เหม่งเลยนะ
ยังไงเนี่ย
ดูของเราดู
ทำไมพี่เหม่งไม่
ไม่งอกเลยอะคะ
ของเรา ไม่มีงอกเลย
ธรรมชาติเหรอ
ธรรมชาติ
จริงป่ะไม่ได้ย้อมเหรอ
ไม่ยอม
โดพี่วิย้อมให้ประจำ
อ๋อมีมือ
ตอนนั้นเนาะที่เจ็บเนาะโอ้โห ผมก็ยาววัวก็ขาวไอ้
<laughs> แก่มาก
ผมมองกระจกทีไรแล้วมันท่อไปหมดแล้วไป
ไม่ได้ย้อมเพราะว่าพี่วิย้อมให้
ผมไปตัดแล้วหาเขายอม
นี่นะคะ
ได้ผม
เอาวันนี้ตีแบบนะคะตีแบบเสา แล้วก็พรุ่งนี้ได้เทเลยไหมลุง พรุ่งนี้เทเลยนะคะ โอ้โห
ถ้าวันนี้ทำไมมาตะวัน
ไปถ่ายรายการที่ประจวบมาก็เลย มาเร็วแล้วก็ น้องก็ไปก่อน ไม่ละหัก
อือหือ
เยอะมากเลยเนี่ย มันเพลินดีนะ
เอาไหมครับพี่นุต้มยำสักหม้อไหม
ไม่ครับไม่ครับ
ดูสิ
<laughs>
ซื้อตลาด
หน้าร้ายแล้วใจยังร้ายกว่าอีกนะเนี่ย
ช่างร้ายเหลือทน ลุงพรไม่กล้าหวานแล้วโอ้
ดูนะโอ
้
พ่อแหวง
ย
มาเบิงมาเบิง
สวยมากเลยจ้าเดี๋ยวเลี้ยงไว้ดูแล้วนะ
พ่อใหญ่แหวงมาเบิงพี่
ต่อไปนี้นะ
นี่มันยังไม่กล้ากินเต็มเลยนี่
มันมีเยอะกว่านี้อีกเหรอ
โอ้ถ้า ค่ำๆกว่านี้มันไม่กลัวคนเลย
ลุกขึ้นมา สวยมาก โอ้ยนี่บึก
หลายครับพ่อใหญ่แหวง
ตัวใหญ่มาก เป็นเมตรนั่นน่ะ เป็นเมตรนั่นน่ะ
มานั่งพี่พ่อใหญ่แหวงมานั่งพี่ โอ้
โอ้แหวงก็คุ้มหมดแล้วแหละ
เอ๊ะ
ไอ้กระสอบไป700
ใหญ่มากลูก
พี่นุ
ใหญ่มาก
ปลาบึกว่ามันไม่แพร่พันธุ์แต่ทำไมมันเยอะจังอ่ะ อันนี้อาคารนี้เสร็จนี่ยังไงเนี่ยคนก็นั่งดูปลาเพลินเลยเนี่ย
ให้รอดูไปก่อน
โอ้โห
ปลาเราจะได้ตัวใหญ่ขึ้นไง
พี่พรนี่ชวนผมคนแรกเลยนะ
ฮะ
ชวนมานั่งตรงนี้คนแรกเลย
เดี๋ยว
ชวนว่านั่งนี่นั่งนี่
เอา มาทำอะไรกันจ้า
อันนี้อาคารเนี่ยอเนกประสงค์จริงนะ
ทำยังไม่เสร็จจ้า
ยังไม่เสร็จแผนกสับหน่อไม้ก็มา ครับ
หลังคายังไม่มีแล้วถ้าฝนตกทำยังไงอะคะ
ตกก็ตกเทียมเทียมเปียกก็เปียกเทียมเทียม
แล้วเปียก โอ้โห ดูหน่อไม้ของเรานะคะ อันนี้อย่างอ่อน
จะนั่งหรือว่าเวลาเขาสับเขายืนหรือ
ยืน
อย่างเงี้ยดีนะ ใช่ไหม
นี่เป็นการทำอะไรนะ หน่อไม้ดองเหรอ
อันนี้หน่อไม้ดองครับหน่อไม้สมหน่อไม้สม
โอ้ บอก FC ได้เลยว่ามีแล้วเนาะ
มีแล้วครับมีแล้วครับสั่งมาเลย
มีแล้วเด้อ มีแล้วเด้อแต่มีเท่านี้นะ
สั่งเลยพี่น้อง
<laughs>
สั่งเลย
จ้า
พยายามทำให้เต็มที่ ปลอดสารไม่มีสารกันบูดครับธรรมชาติเน้นความสะอาดปลอดภัย นะครับสั่งมาได้เลยฮะ นี่พิถีพิถันอย่างมาก
อันนี้ก็กลางตรงนี้แหละ
อ้าว ฝนตกจ้า หลังคาไม่มีบอกแล้ว
พี่โจ้ครับ
อืม
บอกแล้วว่าหลังคาบ่ม
ขอยางด้วยครับ
ี
ขอยางด้วยครับ
อุ้ยฝนตกเฉยเลยอ่ะ ดูนะ ดู อุ้ยหนักหนักหนักจ้า หนักจ้า
ไม่นะ
ลมด้วยนะคะ
ตกก็ตกเทียมเทียม
ลมด้วยนะคะ เปียกนะคะ
ตกก็ตกเทียมเทียมแปลกเปียกก็เปียกเทียมเทียม
แปลกก็แปลกเทียมเทียม
จริงเหรอ
เปียกหมดแล้วจ้า
จริง โธ่เมฆไม่มีสักก้อนมันจะอะไรอ่ะ
มันไม่มีแล้วทำไมมันลงเม็ด
ทำไมมันมีเยอะ มันหนาแล้วเนี่ย
น่ะไปแล้ว
ฮะพี่ลาน
เนี่ยถ้ายกของกลับในเสียเที่ยวเลยเห็นไหมเนี่ย
ครับ ตก เอาหยุดแล้วหยุดแล้ว
เนี่ยหยุดอะไรล่ะเนี่ย
ก็บอกแล้วเมฆไม่มีสักก้อน
ไม่มีแล้วทำไมอะไรเนี่ยตกกันน่ะน่ะอะไรตก
ผมน้ำมนต์
ตกแบบพรมน้ำมนต์นะหลวงพ่อพรมน้ำมนต์ที่วัดยังเปียกมากกว่านี้อีกนะ
ไม่เขารู้ว่าผมมาไง
ใช่ใช่ใช่
แล้วไงรู้ว่ามาก็
แมนบอพญายแหวง
เขารู้ว่าผมมาก็เลยผม
เอามัดอันนี้ก่อนครับ
อ๋อ
ใส่ละ
เปียกมีลมด้วยจ้า
นะ
ไม่ได้เปียกธรรมดามีอะไรต้องเก็บไหม
ฝั่งนี้มาแรง
ข้างโน้นมันตกทางโน้น
เราต้องมาอยู่ใต้ร่มกันนะเนี่ย
น่ะจบ
มันลมน่ะ
นั่นไง
แต่ฟ้ายังสว่างอยู่เลยเนาะดูดิ ฟ้าไม่มีเมฆเลยแต่ว่ามีลมเอาเม็ดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วอ่ะ อุ้ย เม็ดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เม็ดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ไม่เปียกหรอกเชื่อลุง
แต่หนูเปียกแล้ว
ฮะ
หนูเปียกแล้ว
เอาจริงแล้วจ้า เอาจริงแล้วจ้า
หลบซะก่อนไหมเรา
เอาจริงแล้ว
หลบซะก่อนไหมเรา
ไปดูเขาล้มไปดูเขาล้ม
ไม่ใช่ไม่เป็นไร
เข้ามา
อะไรเครื่องมืออะไรเนี่ย
ไม่เป็นไรมั้งนั้นน่ะ
เครื่องมือช่างนี่แหละ
โอ้ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อนะ ในที่สุดนะคะก็ย้ายค่ะ
ง่ายไปได้ง่าย
โอ้ย
อ้าวฟ้ามันสว่าง ฟ้ามันสว่างอยู่เลย
รองเท้าเปียกแล้วเนี่ย
กินกับอย่างนอกกันนะ
แซ่บ
มีคนหิวมีคนหิว
เด็กก็หิว
เด็กก็หิว
งานก็จะทำ
เอา มันจังได้
ก็หิวเหมือนกันนะ
แหนมซี่โครงหมู กิโลด้วยนะคะแหนมซี่โครงหมูนะ
อร่อยมาก
ของแม่ทองนาคไม่มีสารกันบูดอยู่แล้วยี่ห้อนี้ อุ๊ยอุ๊ยอันนี้อะไรอ่ะ อันยังอ่ะหอมจังเลย อย่างหอม
แรงงาน จะมีใครกินส้มตำเปล่าจะได้เก็บมะละกอให้ เอาไม่เอา โอเคเดี๋ยวไปเก็บส้มตำให้ไอ้เก็บมะละกอให้
เอาคุณกำภูเดินแป๊บเดียวหายไปละ ใส่ละ ฮัลโหล พี่ไหนเนาะ
ทางพี่ทางพี่
ได้บ่
ไอ้นี่มันมะละกอสุกแล้วนี่หว่า
เละเลยเหรอ
สุกอะ ไม่มีใครมาเบิกมะละกอเลยจ้า
เละเลยไหม
เอาไปเลยสุกแล้ว โอ้โห มะละกอจะสุกหมดอยู่แล้วจ้ะ สงสัยจะได้ตำแค่ลูกเดียวละมั้งนี่ ดูดิ
อืม
ดูดิ
ก็เหิมๆนะ สุกแบบโอ้ยจะเน่าแล้วจ้า เอามันสุกบี้ๆเนาะ
มันแน่น
บีบจนแบบ
เขาแน่นกันไง
มะละกอไม่กลมเลยอ่ะมันบี้กัน
เขาเรียกว่ามันเบียดกัน
มันเบียดกันเกิน
แต่ได้ลูกนี้ได้อันนี้ที่เหลือเนี่ยน่าจะสุกแล้ว
แถวอ่ะแล้วช้างมันอยู่ข้างหน้าหมดหันหน้าอยู่มันตะครุบเราเลย
เราอยู่คันแรกเลย
โอ้ใหญ่ใส่เยอะ
เราต้อง
สองครก
เอาสองครกเลยตำเยอะทีเดียวเลยจบ
<laughs> ตามเยอะ
น้ำตาลโตนดแม่ทองนาคจ้า อย่างนิ่มอ่ะเนื้อนิ่มมากนะคะ
เขาไม่ทำเราหรอก เราบอกว่า
ที่ส่งไปอ่ะ
น้ำปลาร้าแม่ทองนาค
ห้ามบีบแต่ห้ามอะไรนะ เขาตกใจ เขาก็ระวังภัยของเขาแหละใช่ไหม
ตั้งสติไม่ได้ไง
แต่ถ้าเราตั้งสติได้เนี่ย
ทำไมต้องเขย่าคะคุณนายค่ะ
อ่ เนื้อปลามันจะนอนอยู่ที่ก้นค่ะเวลาจะใช้ก็ต้องเขย่า
เดินทางนะ วันนั้นผมขับไป วันนั้นผมก็เลยพ่อ อย่ายุ่งกับผมนะ คือ รถผมไม่มีอะไร ถ้ามีอะไรโยนให้เลย ก็ไม่ทำอะไร เขาก็ดมๆแล้วมันไม่มีอะไรไง แต่ว่าถ้าเกิดมีทุเรียน ก็โยนให้ลูก ไอ้ไรอ้อย ไอ้ที่มันต้องยอมละมัดต้องมัดอ่ะ พ่อเอาไปกินอยากกินเอาไป ไอ้พวกเข็นฟางไปเลี้ยงวัวนะ เอาสองมัดสองมัดเอาไปเลย ก็เอาไปเลย เอา แต่เขารู้กัน
ใช่
ไอ้ก็พ่ออยากกินอะไรไปเรียกพ่อนะ
ทุเรียนไหมอะเหรอ
มันได้กลิ่นไง
อ๋อ
จมูกเร็ว ถ้าอยู่เขาใหญ่มีลำบากป่ามันบุกไอ้นั่นแล้วว่ะ มันบุกเซเว่นแล้วว่ะ เล่นของครับกลับบ้านเหรอ
สองตายาย
อ้าว
โอ้
โอ้ยตะมูตะมีตะหักแต่นอ โอ้ย ตะหักคัก
กลับบ้าน ลุงนุ้ยกับลูกหลาน
บ้านไกลนะบ้านไกลเวลาน้อย เขาแข็งแรงนะเขาดูแลตัวเองกันได้เนาะสองตายาย เอาสิยางเป็นเบิ่งกันยัง เป็นห่วงบ่
ยางไปเบิ่งว่า บอกแล้วที่วิทย์จะมาบอกแล้วว่า ที่เป็นช้างป่า ทำตรงไหน
ลุงโจ้กับป้ารัฐมีทุเรียนมาฝากนะคะ
นี่ไงทุเรียนฝากหลาน
แต่ว่าพี่โจ้
เหมาะกับคนที่ทำงานมาเหนื่อยๆนะ
ๆ
เป็นไงคะทำงานมาเหนื่อยๆ
ดีไหม
ดี
ชอบไหมรักเปล่า
รักมาก
รักไหม
ที่สุดเลย
โอ้โห
ที่สุดเลย
มันไม่กินทุเรียนนะทำไมมันที่สุดวะ
เออ
เอาไม่กินเหรอ
เอา
เอา
กินไม่เป็นไง
เอาไม่เลี้ยงทุเรียนก็เลี้ยงอย่างอื่น
พอ
เอาเลยพี่บอกทานเลยครับเชิญเลย
กินเลยเอามามีอีกสองกล่องข้างใน
กินเรียน
เรา
ลุงหมดหมดหมดลุงลุงหมด
หมดสิ
ตอนเช้าไง
เรามัน
หมดสิ
มันหมดสิทธิ์
มาเนี่ย
ยังเหลือยังเหลือ
กินทุเรียน ฮะ
เอาออกมาหมดแล้วตู้ขาว พี่เราบอกอันนั้นไม่รู้
มีอีกสองกล่องค่ะในตู้ขาว
เร็วๆ
มีสองกล่อง แล้วอันนี้เอามาจากตู้เย็นนี่ พอแล้วกิน